เรามาดูพุธกลางคืน แหม ถ้าพูดถึงพุธกลางวันถูกไหมเราก็เห็นมุมสวยงามนะฮะที่น่าสนใจของเขานะครับเป็นคนพูดเก่งนะครับเรียกว่ามีไหวพริบดีแต่ถ้ามองในเรื่องของพุธกลางคืนเราก็ต้องมองในเรื่องของกลางวันกลางคืนมันตรงข้ามกันฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับถ้ามองเรื่องของพุธคนพุธกลางคืนเนี่ยนะครับแน่นอนแหละครับว่าพุธกลางคืนมันต้องเกี่ยวเนื่องกับอะไรที่กลางคืนนะครับถือว่าเป็นคนที่ เขาเรียกว่ามีเล่ห์เหลี่ยม นะฮะพอสมควร แล้วก็เรียกว่าเป็นจอมวางแผนนะครับคิดอะไรวางแผนอะไรต่างๆมากมายเนี่ยนะครับ เรียกได้ว่าชาญฉลาดพอสมควรนะครับรู้จักเอาตัวรอดเป็นยอดดีอะไรก็ว่าไปนะครับและอย่างหนึ่งคือเรื่องของคำพูดคำจาเนี่ยมันตรงเกินนะมันผงผางจนบางครั้งดูเหมือนนักเลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้เป็นคนที่ค่อนข้างจะดูแบบ ลุยๆนะครับถ้าเวลามีเพื่อนคบเพื่อนก็ต้องเป็นเพื่อนที่ประเภทถึงไหนถึงกันลุยกันนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างรักเพื่อนพ้องนะครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็จะมีคล้ายๆกับคนที่เกิดวันอังคารนะครับประเภททำอะไรเร็วๆนะครับรวดเร็วถ้าไปด้วยกันกับคนวันอังคารเนี่ยโอเคถามว่าไปได้ไหมไปได้เลยนะครับเพราะว่าเขาก็ยังเป็นคู่ที่ดีต่อกันนะครับเป็นกำลังที่ดีต่อกัน จึงมีส่วนเกี่ยวเนื่องกันอยู่บ้างดังนั้นคือเวลาที่ทำอะไรก็แล้วแต่ จะแตกต่างจากคนวันอังคารคนวันอังคารเนี่ยเวลาทำคือทำเลยแต่คนวันพุธกลางคืนเนี่ยไม่ทำเลยนะคือวางแผนก่อนนะฮะคนวันพุธกลางคืนไม่ยินดีที่จะประทะโดยตรงแต่จะมีการวางแผนก่อนจนแนบเนียนแล้วว่าใช่แล้วเสร็จกูแน่ นะฮะดังนั้นคือสิ่งที่เขาวางแผนไว้เนี่ยอันเนี้ยน่ากลัวคนที่เกิดวันพุธกลางคืนเวลาที่วางแผนจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ได้ บิดกุญแจสตาร์ทรถออกไปเหยียบคันเร่งอย่างเดียวเลยนะครับอันนี้อันตรายนะครับซึ่งเขาค่อนข้างที่จะเก่งในเรื่องการวางแผนนะที่จะทำการอะไรต่างๆมากมายเนี่ยนะครับถามว่าในส่วนของ จุดด้อยของเขามีไหมลักษณะที่ไม่ค่อยอ่อนน้อมถ่อมตนนี่แหละครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าตัวนี้แหละคือจุดด้อยของเขา นะฮะพูดอะไรมันก็ทะลุปุโป่งตรงประเด็นไม่ค่อยที่จะอ้อมค้อมสักเท่าไหร่นักนะครับประเภทชักแม่น้ำทั้ง8ทั้ง9ทั้ง10มาเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับ เอาไงแค่นี้ แล้วจะให้คิดอะไรต่อถ้าบอกว่าเอาไง <laughs> คือเขาจะชอบอะไรที่มันแบบเสี่ยงๆนะครับชอบอะไรที่มันไม่ค่อยตรงไปตรงมาสักเท่าไหร่หรอกนะครับชอบอะไรที่มันอยู่ในด้านมืดๆไม่เปิดเผยนะฮะแต่มันก็ยังมีอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจของเขาคือเวลาที่เขาบทจะเอาตัวรอดนะครับ บทจะเอาตัวรอดโอ้โหเขาพูดหวานขึ้นมาแบบกระทันหันก็จนแบบเฮ้ยไม่น่าเชื่อหน้าตามึงกับกิริยาคำพูดไม่เข้ากันเลยนะประมาณเนี้ยนะครับคือจากการที่แข็งกร้าวมาโดยตลอดแล้วพอมันจะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคือจะไปง้อแฟนสมมติโอ้โหไอ้เนี่ยโคตรหวาน คนวันอื่นนี่แบบอายเลยนะครับเวลาที่คนวันพุธกลางคืนง้อแฟนเนี่ยนะพูดซะโอ้โหออดอ้อนจะจ๋าประจบประแจ้งนะฮะแผนแรกไม่สำเร็จต้องหาตัวช่วยเป็นคนกลางมาช่วยอีกนะฮะช่วยพูดอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นอีกมุมหนึ่งของเขาที่อาจจะไม่ได้เห็นบ่อยนักหรอกครับสำหรับคนที่เกิดวันนี้ นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็จะมีลักษณะที่ตรงกันข้ามนะตรงกันข้ามกับคนที่เกิดวันพุธนะครับไม่ว่าจะเป็น ลักษณะนิสัยไม่ว่าจะเป็นทั้งกิริยาท่าทางอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยที่จะเข้ากันแต่ถ้ามองหาในเรื่องของอาชีพที่เขาทำเนี่ยถ้าอยากประสบความสำเร็จเหรอครับสำหรับคนวันพุธก็เป็นพวกน้ำนะครับเพราะว่า น้ำเนี่ยมันจะส่งเสริมเลข8นะครับเกี่ยวกับน้ำเกี่ยวกับพวกไม้อะไรเงี้ยทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็ประสบความสำเร็จหรือเกี่ยวกับพวกอาหารอย่างเงี้ยนะครับมันจะทำให้คนเกิด วันพุธกลางคืนเนี่ยมีเสน่ห์ขึ้นมาแล้วก็คนอยากจะเข้าคบหาเลยนะลองดูครับอะไรที่มันเป็นจุดเด่นจุดด้อยของเราก็พยายามหยิบมาใช้เพื่อ ให้เราอยู่ในคำว่าธรรมชาติหรือสังคม นะฮะได้อย่างมีความสุขร่วมกันกับคนอื่นให้เป็นด้วยนะครับ